เป็นอีกครั้งที่เดินทางมาถึงวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่นี่เป็นสถานที่เก็บรักษาอัฐิขององค์หลวงปู่เอาไว้ตั้งแต่หลวงปู่มรณภาพในปีพุทธศักราช 2225 หลวงปู่ทวดเป็นพระสงฆ์ที่มีตัวตนอยู่จริงท่านเกิดในปีพุทธศักราช 2125 และมรณภาพในปีพุทธศักราช 2225 ตลอดระยะเวลา 100 ปีในช่วงชีวิตของท่าน ท่านเกิดในยุคกลางกรุงศรีอยุธยา ท่านได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมจนเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนโดยทั่วไป อีกทั้งยังเป็นพระคู่บารมีของสมเด็จพระเอกาทศรสอีกด้วย แม้ท่านจะมรณภาพไปแต่ชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านยังคงดำรงอยู่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน และวัดช้างให้ถือเป็นวัดสุดท้ายที่ท่านได้เป็นเจ้าอาวาส แม้ท่านจะมรณภาพในวัดโกระไหนที่ไซบุรี แต่ท่านก็สั่งเสียเอาไว้ว่าให้นำสรีระของท่านไปเผาณวัดช้างให้ เพื่อจะได้เก็บรักษาอัฐิของท่านให้ลูกหลานได้บูชาสักการะสืบต่อไปนั่นเอง ที่นี่ก็เป็นที่เคารพระลึกถึงคุณขององค์หลวงปู่ทวดมาโดยตลอด แม้บางยุคบางสมัยวัดแห่งนี้ทรุดโทรมลงไปบ้าง แต่ก็ได้รับการฟื้นฟูบูรณะกลับมาทุกครั้ง ซึ่งสถูปเก็บรักษาอัฐิขององค์หลวงปู่ก็ดำรงอยู่มาโดยตลอด จนถึงยุคของพระครูวิสัยโสพลหรือพระอาจารย์ทิมธรรมทโรมาเป็นเจ้าอาวาสวัดช้างให้ก็ได้ทำการบูรณะครั้งใหญ่ ภาพขององค์หลวงปู่ก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ในขณะนั้นเองนายอนันต์คุณานุรักษ์อดีตนายกเทศมนตรีของเมืองปัตตานีได้มากราบสถูปเก็บอัฐิขององค์หลวงปู่และได้นิมิตเห็นภาพขององค์หลวงปู่ทวด ท่านก็มากราบเรียนพระครูวิสัยโสพล ซึ่งต่อมาพระครูวิสัยโสพลเองก็ได้นิมิตถึงหลวงปู่ทวดเช่นเดียวกัน ทั้งสองจึงร่วมกันร่างเป็นภาพขององค์หลวงปู่ทวดขึ้นมาอีกครั้ง ก็กลายมาเป็นรูปลักษณ์แห่งองค์หลวงปู่ทวดที่พวกเราได้ประจักษ์กันในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งการปรากฏนิมิตขององค์หลวงปู่ทวดปรากฏขึ้นหลายครั้ง จนพระอาจารย์ทิมท่านมั่นใจว่านิมิตนี้เป็นของจริง ดังที่ครั้งหนึ่งหลวงปู่ทวดได้มานิมิตบอกพระอาจารย์ทิมว่าให้ไปช่วยเหลือบูรณะวัดปราสาทปุญญาวาสที่กรุงเทพมหานคร เพราะวัดแห่งนี้เกิดไฟไหม้ขึ้น พระอาจารย์ทิมไม่เคยรู้จักวัดปราสาทปุญญาวาสมาก่อน จึงเดินทางขึ้นไปสู่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ไปพบวัดปราสาทบุญญาวาสเพิ่งจะถูกไฟไหม้จนวอดวายมาพอดี หลวงปู่ทวดได้นิมิตบอกให้ท่านไปช่วย เพราะหลวงปู่ทวดในสมัยที่ท่านเกิดนั้น ท่านเคยจาริกธุดงค์ผ่านไป ที่นั่นเคยเป็นดงมะขวิดและท่านเคยไปเจริญสมณธรรม เมื่อครั้งล่องเรือขึ้นไปสู่พระนครกรุงศรีอยุธยา แล้วเรือได้จอดแวะพักที่นั่น อีกทั้งขากลับท่านก็ยังมีโอกาสได้แวะพักเจริญสมณธรรมที่นี่อีกครั้ง ท่านจึงสำนึกในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นวัดปราสาทปุญญาวาส เมื่อพระอาจารย์ทิมได้รู้ว่าวัดปราสาทปุญญาวาสมีอยู่จริง และเพิ่งเกิดไฟไหม้จริง จึงมั่นใจว่านิมิตขององค์หลวงปู่ทวดนั้นเป็นความจริง และไม่ใช่เพียงแค่เรื่องนี้ยังมีอีกหลายต่อหลายครั้งที่เป็นการยืนยันถึงนิมิตที่หลวงปู่ทวดมาบอกกับพระอาจารย์ทิม ด้วยเหตุนี้รูปลักษณ์ขององค์หลวงปู่ทวดจึงบังเกิดขึ้นอีกครั้งในยุคของพวกเรา เมื่อเราได้เห็นก็ทำให้เราได้ระลึกถึงคุณงามความดีขององค์หลวงปู่ที่ฝากไว้ในแผ่นดิน แม้จะผ่านกาลเวลายาวนานมาแล้วเกือบ 400 ปี องค์หลวงปู่ทวด คนมากมายเชื่อว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์คือสัตว์ผู้ไม่อาจทนเห็นบุคคลอื่นประสบความทุกข์ได้ จึงขวนขวายสร้างบารมีเพื่อจะนำสัตว์ทั้งหลายออกไปจากความทุกข์นั่นเอง จึงถือเป็นโอกาสดีอีกครั้งที่ได้เดินทางมาสักการะบูชาองค์หลวงปู่ทวดณวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีแห่งนี้